สี่ตามตารางการแข่งขันเข้า เทียบผู้เฒ่า
ครับก่อนเรือจะออกขอประกาศกว8280กว8280เป็นเรือยกของท่านด่วนด้วยครับตามเลย
เนี่ยสำเร็จแล้วครับได้ประกาศทะเบียนรถแล้ว สำเร็จแล้วงานนี้เรา ครับ แล้วก็เรือ 48พายนะครับบรรจุฝีพายบนเรือขึ้นไปรอเลยเนาะ
นะครับ
โอ้
ครับเสียงฟันธงดังชั่วเอาเท่าเรือเรือกู้ระเบิดไปไผ่ล่องน้ำน้ำน้ำจะออกมาร่องน้ำนะครับร่องน้ำแดงเจ้าแม่ข้างไหลเรือไหลดีจากบ้านคำสวัสดิ์บอกว่านางเป็นจังหวัดศรีสะเกษพายระเบิดเถิดเทิงเถิดเทิงอาจารย์เทิงเจอไผ่ไม่เจอในนามของอัครมงคลราชธานีบ้านคูเรือเอาแล้วต่างคนต่างพายต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างขยับสับแดงขึ้นมาอัครมงคลตีแล้ว
เอาละครับหนีได้หนีไปถามใจที่มาเจ้าแม่คำไหลจากศรีสะเกษนครในเมื่อตอนนี้หัวเรือนั้นเป็นสภาพไม่ดีเป็นเพื่อนเรายังบอกไม่ได้แต่ว่ายังไงเจ้าแม่คำไหลเอาใจช่วยครับเรือดีรังจากจังหวัดศรีสะเกษหนึ่งเดียวที่มาร่วมงานการแข่งขันเรือยาวประเพณีองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกิเพนดูสิว่าอัครมงคลราชธานีเรือดีในนามจะทำอะไรทีมงานเจ้าแม่คำไหลได้หรือไม่
เอาละเรือสีแจ็คสีแจ็คสีแจ็คจะอยู่ลงน้ำเนี่ยลงน้ำเจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างปีจี้กันมาดูครับเรือดีอัครมงคลราชธานีอัครมงคลราชธานีต่างคนต่างปีปีกันมาปีกันมาดูเจ้าแม่คำไหลดูตอนนี้เรือน้ำมาลงน้ำเนี่ยลงน้ำเนี่ยเรือดีเจ้าแม่คำไหลจะไหลตีได้หรือไม่ได้ เอาละครับตีได้หรือไม่ได้บอกว่าต้องมาดูสุดท้ายปลายเป้ถ้าแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรในกอไผ่ครับแล้วก็กาบดอกไม้สองดอกนะครับขอเปลี่ยนช่างภาพจัดการบรรยายครับแม่ วันนี้ ลองน้ำแดงครับหนึ่งเดียวจากศรีสะเกษไม่รู้ว่าอะไรครับไฟการน้ำมันช็อต สู้แล้วสู้ไม่ไหวครับก็เลยปล่อยเรือดีครับอัครมงคลราชธานีกระโจนทุกคุ้มเข้า
เส้นชัย
นักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ครับเรือเข้าเส้นชัยขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินอัครมงคลราชธานีอัครมงคลราชธานีเรือดีจากหาดคูเดือหรือว่าบ้านคูเดือเป็นเรือชนะพระพี่น้อง ขอบคุณครับสิงห์88
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับขอบคุณคุณพ่อสุพิษไปดีมากนะครับเที่ยวก็มารู้ว่าตามที่ตามตารางแข่งขันของเรือใหญ่ไม่เกิน55ฝีพายระหว่างอัครมงคลราชธานีอยู่ในร่องน้ำใสแดงเที่ยวแรกก็เก็บใจจะได้ไม่ได้ดูสิว่าจะไม่คำไหนวันนี้เอาใจช่วยครับอยู่ในร่องน้ำเลยครับบอกว่าวันนี้จะมีสักแต้มจะมีสักแต้มกลับบ้านดูสิว่าจะแม่คำทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้ในเมื่อตอนอัครมงคลราชธานีนี่ก็ไม่ท้อไม่ได้ไม่ปล่อยครับจะแม่คำไหลมีแต้มในเมื่อตอนนี้อัครมงคลราชธานีนี้มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเที่ยวกับสาย เที่ยวนี้ดูว่าเที่ยวนี้34ตามตารางการแข่งขันเหลือยาวใหญ่55ฝีไม้ลงน้ำแดงลงน้ำแดงอัครมงคลราชธานีลงน้ำน้ำเงินเจ้าแม่คำไหลเรือตามคอตัดนี้ตามคอตัดปีจีกันมาเหลือนี้อัครมงคลราชธานีปีมาเจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลตีแรงแสงหนีนะเจ้า
เอาแล้วไปแสงได้แสงไปอัครมงคล ราชธานีไล่กอดคอไล่กอดคอไล่หอกแก้มไล่หอกแก้มเจ้าแม่คำไหลหกพ่อกระเซิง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 เถิดเถิงเถิดเถิงเถิดเถิงอัครมงคลหนีเถิดเถิงแล้ว
เอาแล้วครับหนีระเบิดเถิดเทิงไปยังไม่ตลอดปลอดภัยว่าแล้วอัครมงคลราชธานีอัครมงคลราชธานีเริ่มไล่บี้มาเริ่มไล่บี้มาว่าแล้วเจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลมองไปมองมาเฮ้ยนี่มันเจ้าชนานีราชธานีอัครมงคลถ้าแบบนี้บอกว่าขอสู้ตัวตายขอสู้ตัวตายว่าแล้วอัครมงคลราชธานีเริ่มไล่บี้ขี่คอมาไล่บี้ขี่คอมาเจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลหัวยกคอมายกคอมาอัครมงคลราชธานีหัวเรือสมันเกอร์เสมอกันละจ้า
สะบัดสะบัดเจ้าแม่คำไหลสะบัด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 อัครมงคลราชธานีหนีมงคลหนีมงคลหนีมงคลหนีเข้าเส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ครับขออนุญาตเรือเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินให้ เรือร่องน้ำแดง อัครมงคลราชธานีบ้านคูเดือเป็นเรือชนะ อัครมงคล ราชธานีเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่หน่อยเนาะ